ตัดออก สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับสำหรับ คลิปแนะนำต้นไม้นะครับต้นอะไรที่สามารถทำบอนไซได้บ้างนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำขอนำเสนอนะครับต้นโมกนะครับ โมกนะครับมีหลายชนิดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นโมก โมกพวงโมก มาเลโมก หนูลาโมกหนู อ่าโมกลา นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ อ่าต้นแรกนะครับขออ่านี่นะครับโมก อันนี้โมก โมกพวงนะครับมาดูครับ มันพวงยังไงนะครับนี่ครับมาดูดอกนะครับ นี่ครับดอกโมกพวงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นดอกอ่าดอกจะเป็นพวงห้อยลงมานะครับต้นนี้สวยมากนะครับนี่ครับดู ก็ดูเทียบจากผมนะครับก็จะเป็นไซส์ไซส์กลางๆนะครับนี่ครับไซส์ ค่อนข้าง กลางๆคนเดียวยกนะครับสวยนะครับต้นนี้กิ่งครบเลยกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหน้ากิ่งหลัง ปิดพุ่มเรียบร้อยนะครับดอกสวยมาก นี่เป็นโมกพวงนะครับสังเกตใบนะครับ ใบก็จะ ออก ออกอ้วนๆหน่อยนะครับใบจะอ้วนๆ อ่าดอกจะเป็นพวงนะครับ อ่ามาดู โมกอีกชนิดครับ อันนี้ก็ จะเป็นโมก โมกลานะครับ อันนี้เฮ้ยโมกเวียดนามปะ อันนี้ก็จะเป็นโมกโมกลานะครับ โมกลา นี่ครับ โมกลาก็ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ต้องรอพุ่มพวกนี้ก็ขยายพันธุ์ด้วย การอ่า ตอนก็ได้ครับตอนหรือว่า ชำน้ำก็อาจจะติดนะครับ แล้วก็ตอนอ่าตอนนะครับนี่อย่างต้นนี้นะครับโมก ต้นนี้นะครับเป็น อ่าโมกโมกเวียดนามนะครับ โมกเวียดนามหรือว่าโมกแคระนะครับนี่ครับ ต้นนี้สวยนะ นี่ครับสวยดี นี่อันนี้เป็นหลังไม้นะครับอันนี้เป็นหน้าไม้ โมกโมกเวียดนามนะครับโมกหรือว่าโมกแคระนะครับ สวยนะครับเนี่ยใบมาดูใบนะครับ อ่าใบโมกพวงก็จะกลมๆใช่ไหมครับอันนี้ใบโมก โมกลาก็จะ ต่างขึ้นมาต่างกันอยู่นะครับนิดนึงนี่เห็นไหม นี่โมกลานี่มาดูโมกเวียดนาม โมกเวียดนามนี้ใบจะแหลมเลยนะครับ อ่าใบแหลมใบแหลมเล็กเรียวนะครับ นี่ การดูแลก็คล้ายๆกันนะครับก็ ดินก็ดินเหมือนกันนะไม้ไทยก็ดินใบก้ามปูผสมผุยมะพร้าวผสมมะพร้าวสับเล็กนี่ครับ มาดู โมกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ้ยเนี่ยครับอย่างโมก อันนี้ก็เป็น โมกเหมือนกันนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นโมก โมกลานะครับ นี่ครับมาดูโมกหนูลานะครับมาดูโมกหนูลา ต้นนี้สวยมากนะครับ มาดูครับ โมกหนูลาต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ กิ่งก้านนะ ดูรายละเอียดข้างในนะครับ เห็นแบบ อันนี้ ลุงต้อยรอจัดทรงนะครับรอจัดทรงจัดพุ่มใหม่นะครับ รายละเอียดนี้ยิบนี่ครับดูใบโมกหนูลาใช่ไหมครับ คล้ายๆโมกแคระนะครับใบคล้ายๆโมกแคระแต่ว่า จะอ้วนกว่านิดนึงนะครับไม่ อ่าไม่ไม่แหลมมาก สวยนะครับ ต้นนี้สวยมากนะต้นใหญ่ด้วยเป็นฟอร์มประกวดเลยนะครับเนี่ย ช่วงนี้ช่วงผลิใบนะครับต้องรอรอให้ ใบแน่นๆเต็มๆก่อนเดี๋ยวไปดู โมกพวงอีกแบบหนึ่ง มาดูโมกพวงกัน นี่ครับ อันนี้นะครับเป็นโมกพวงนะครับ โมกพวงอีกต้นหนึ่งที่สวยมากเหมือนกันนะครับ ดูอันนี้ ดูการสร้างกิ่งนะครับ ลำต้นมาแล้วก็สร้างกิ่งหนึ่ง ดูครับดูการสร้างกิ่งก็ โอ้แบบเป๊ะมากนะครับ นี่ครับ กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งกิ่งหลัง ฝั่งโน้นนะครับกิ่งหน้าแล้วก็ปิดยอดสวยเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็น โมกอันนี้ก็จะเป็นโมกนะครับมี มีอีกหลายต้นนะครับเดี๋ยวผม อ่า พาไปดูข้างในนะครับ การให้น้ำก็เหมือนกันหมดนะครับการให้น้ำโมกพวงโมกแต่ละชนิด ก็ทนอยู่ทนแดดทนฝนนะครับนี่ก็จะเป็นโมกหนูลาอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่สวยมากนะครับดูครับ ใบยิบเลยนะครับใบละเอียดยิบเลยดู ดอกเนี่ยครับดอกเขาก็จะ อ่าไม่ได้เป็นพวงเหมือนนั่นเนาะนี่ดอกเขาก็จะแยกออกต่างหาก แยกใครแยกมันนะไม่ได้เป็นพวงเหมือนโมกพวง นี่ครับ สวยมากต้นนี้ นี่ โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับโมกนะครับก็ไม่มีอะไรมากการสร้างก็เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องแยกให้ออกครับว่าโมกแต่ละชนิดเป็น เป็นโมกอะไรนะครับก็ แต่ละชนิดก็มี ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แต่ที่นิยมสุดๆก็น่าจะเป็นโมกหนูลานะครับโมกหนูลาที่นิยม เนี่ยครับอย่างอย่างต้นนี้เหมือนกันโอเคครับคลิปอ่า คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับต้นอะไรทำบอนไซได้บ้างต้นนี้ก็เป็น โมกนะครับเป็นตระกูลโมกโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ TONO Channel สวัสดีครับ